สวัสดีครับ ตอนนี้ของที่ผมสั่งไปก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าติดแล้ว รถจะวิ่งดีไหม อัตราการเร่งจะดีไหม นี่เลยครับ GT7 เดี๋ยวเรามาลอง จะเอามาติดเข้ากับ XMAX 300 คันนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าแรงไหมแรง มาดูกันครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอัตราการเร่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ติดนะครับ ตอนนี้รถยังเดิมๆอยู่ เดี๋ยวเราลองมาเร่งกัน เร่งกันแบบสุดปอกเลยว่าเดิมๆขึ้นเท่าไหร่รอบเท่าไหร่นะครับ ไปเลยครับ หน้าตาเจ้า GT7 ตัวนี้นะครับ เนี่ยแกะกล่องออกมาก็ <coughs> จะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้รูปร่างหน้าตา มีสายมาสองเส้นนะครับ ขาวกับดำเดี๋ยวเรามาทำการติดตั้งกันครับ เราจะจับเจ้า GT7 ตัวนี้ ไปไว้ใน XMAX 300 ไปดูกันครับ ก็คือว่าในคลิปวิธีการติดตั้งนะครับ ก็คือเจ้า GT ตัวเนี้ยเขาไม่ต้องรื้ออะไรนะครับ สามารถเอื้อมมือเข้าไปตรงนี้ได้เลยเนี่ย ตรงคอตรงนิ้วที่ผมชี้เห็นไหมตรงเนี้ย แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่ามือผมใหญ่และอีกอย่างคือผมไม่ค่อยมั่นใจด้วย เดี๋ยวผมรื้อชุดข้างดีกว่า จะได้เห็นชัดๆ เพื่อนๆจะได้เห็นด้วยว่าเขาติดยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่เข้ากับคอตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวเราก็จะใช้เจ้าหนวดกุ้ง รัดเข้าที่กล่องนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหม ผมติดเข้าไปเรียบร้อยแล้วอยู่ตรงนี้นะครับ เจ้า GT7 นะครับ นี่นะครับเอาเทเบิลท้ายรัดไว้กับสายนะครับ เพื่อกันโยนไปโยนมานะครับ ประมาณนี้ติดอยู่ตรงคอยนะครับ คอยใครก็ไม่รู้ ไปครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย เราไปลองรถกัน นี่เราก็มาทำกันที่หน้าร้านเลยนะครับ ร้านกาแฟนะครับไม่ใช่ร้านซ่อมรถ เดี๋ยวเรามาลองกัน ครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเราไปลองกันมาแล้ว ก็มีผลนะครับ ก็ไม่เยอะมากแต่ก็รู้สึกได้นะครับ รู้สึกได้ถึงอัตราการเร่งที่เพิ่มขึ้นมา แรง torque นะครับ ก็ใช้ได้ใช้ได้ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองสั่งได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะครับ GT 7 นะครับ กล่องรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เลย ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะสั่งซื้อ สั่งลองมาใช้บ้าง ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวเชียงราย ภูชีดาวครับ คอยติดตามด้วยนะครับ